ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ มีชีวิตที่คิดไม่ถึง ฉบับคู่มือเกมกรรม เขียนโดยดังตฤณ บทที่ 3 คะแนนสะสม ถ้าชีวิตคุณเป็นทุกข์แปลว่าคุณกำลังมีคะแนนติดลบชั่วคราว วิธีคิดคะแนนในเกมกรรม เกมทั่วไปมักมีการสะสมคะแนนเป็นบวกขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วตัดสินแพ้ชนะกันตรงที่ใครได้คะแนนมากกว่าเมื่อหมดเวลาเล่น เช่นในเกมฟุตบอล พอหมดเวลาใครยิงประตูได้มากกว่ากัน หรือตัดสินกันตรงที่ใครได้คะแนนตามเป้าก่อนคู่แข่งขัน เช่น ในเกมปิงปองข้างใดทำคะแนนถึง 11 ก่อนก็ชนะไป ส่วนเกมกรรมจะไม่ใช่เช่นนั้น นอกจากสะสมคะแนนบวกแล้วยังมีการสะสมคะแนนลบอีกด้วย คะแนนทั้งบวกและลบจะสั่งสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบเกม และตัดสินรวบยอดขณะตายดับลงในชาติหนึ่งๆว่า ตกลงคะแนนเป็นบวกมากกว่าลบ หรือเป็นลบมากกว่าบวก ถ้าลบมากกว่าก็จะโดนลงโทษให้เป็นทุกข์ แต่ถ้าบวกมากกว่าก็จะได้รับการตกรางวัลให้เป็นสุข สำหรับคะแนนบวกที่สั่งสมไว้จะหมายถึงกองทุน อันเป็นตัวบันดาลให้ใจเป็นสุข และบันดาลชีวิตให้เป็นไปในทางดี ส่วนคะแนนลบที่สั่งสมไว้ จะหมายถึงกองบาป อันเป็นตัวบันดาลให้ใจเป็นทุกข์ และบันดาลชีวิตให้เป็นไปในทางร้าย ขอให้เข้าใจว่าในเกมกรรมนี้ คะแนนบุญกับคะแนนบาปจะไม่นำมาหักลบกัน บุญส่วนบุญให้ผลในทางดีตามกำลังบุญ บาปส่วนบาปให้ผลเป็นต่างหากตามกำลังบาป ยกตัวอย่างเช่น บางคนชอบด่าคนแบบสาดเสียเทเสียจนติดนิสัย ผลของบาปอาจทำให้ปากเปรี้ยวไม่น่าดู แต่ในชีวิตเดียวกันนั้นก็ถวายทานแด่สมณะด้วยความอิ่มใจเสมอ ผลย่อมปรุงแต่งให้ผิวพรรณงดงาม สรุปออกมาชาติใหม่ คือรูปร่างและผิวพรรณงดงาม แต่เป็นคนปากเปรี้ยว มีทั้งความน่าชื่นชม และมีทั้งความน่าสังเวชในคราวเดียวกัน เป็นต้น การเก็บคะแนนแต่ละแต้มนั้น วัดกันด้วยนิสัยที่ตั้งมั่นถาวรระดับหนึ่ง คือไม่ใช่แค่ทำความดีหนึ่งครั้งแล้วเก็บได้1คะแนน และไม่ใช่ทำความชั่วหนึ่งครั้งแล้วถูกหัก1คะแนน คุณจะต้องทำดีอะไรอย่างหนึ่งเป็นปกติ จึงจะเพิ่มคะแนนบวก1คะแนน และจะต้องทำชั่วอะไรสักอย่างเป็นประจำ จึงจะเพิ่มคะแนนลบ1คะแนน ส่วนการทำดีทำชั่วเพียงประเดี๋ยวประดาว จะถูกนำไปเก็บในรูปของแต้มปลีกย่อยต่างหาก และไม่ถูกนำมาคิดคำนวณตัดสินแพ้ชนะ ยามเลิกเล่นเกมในแต่ละชาติจริงจังนัก การตีความจากผลคะแนนรวม ในเกมเล่นทั่วไปคุณต้องพยายามทำแต้มแลกของรางวัล พอเล่นเสร็จก็มีคนนับดูว่าคุณได้กี่แต้ม แล้วเอาของรางวัลมามอบให้ตามเกณฑ์ ซึ่งอาจเป็นไปตามข้อตกลงหรือมีการบิดพริ้ว นั่นก็ขึ้นอยู่กับความยุติธรรมของกรรมการตัดสิน แต่สำหรับเกมกรรมนั้น พอเล่นเกมจบในแต่ละชีวิต ธรรมชาติในตัวคุณเองจะพิจารณาอย่างเที่ยงธรรมว่า มีแต้มบวกสมควรได้รับรางวัลเป็นอะไรบ้าง รวมทั้งดูด้วยว่าคุณมีแต้มลบสมควรได้รับบทลงโทษสักแค่ไหน เพื่อความเข้าใจง่ายและเห็นภาพรวมได้ชัด เรามาดูกันเฉพาะสมบัติ 10 ข้อที่ทุกคนต้องมีเมื่อเป็นมนุษย์ แต่ละข้อใช้เป็นเครื่องชี้ได้ว่าคะแนนของแต่ละคนเป็นบวกหรือเป็นลบมากน้อยกว่ากัน 1. พ่อแม่หรือผู้ที่เลี้ยงดู บวก 1 หากคุณได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี มีการเอาใจใส่ทำให้โตขึ้นมาด้วยความรู้สึกอบอุ่นมั่นคง -1 หากท่านหรือพวกท่านทำให้คุณโตขึ้นมา ท่ามกลางความสับสน ว้าเหว่และไม่มีฐานความรู้สึกที่มั่นคง เท่ากับ 0 หากคุณรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูแบบครึ่งดีครึ่งร้าย ขาดบ้างเกินบ้าง พอดีบ้าง เอาแน่ไม่ได้ 2. เพศ บวก 1 หากคุณภูมิใจในเพศของตนเอง -1 หากคุณมีปมทางเพศ ไม่ชอบเพศของตนเอง อยากเป็นอีกเพศหนึ่ง เท่ากับ 0 หากคุณไม่มีความภูมิใจ ขณะเดียวกันก็ไม่มีความเสียใจในเพศของตนเอง 3. รูปร่างหน้าตาและผิวพรรณ บวก 1 หากปกติคุณรู้สึกว่าเดินไปไหนมาไหนแล้วเด่นเกินใครเป็นประจำ -1 หากไปไหนมาไหนแล้วคุณรู้สึกตลอดเวลาว่ามีปมด้อยเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา เท่ากับ 0 หากคุณมีความรู้สึกประมาณว่าไม่น้อยหน้าใคร ขณะเดียวกันก็ไม่เกินหน้าใคร เหมือนคนธรรมดาทั่วไป 4. แก้วเสียง บวก 1 หากคุณภาพเสียงเป็นที่ยอมรับสำหรับตัวคุณเองและคนรอบข้าง ว่าเป็นกังวานน่าฟัง หรือมีอำนาจดึงดูดใจในทางดี -1 หากเสียงแหบแห้งไม่น่าฟัง หรือคุณได้ยินเสียงตัวเองจากเครื่องบันทึกแล้วรู้สึกระคายโสต เท่ากับ 0 หากน้ำเสียงของคุณฟังธรรมดา 5. สุขภาพและกำลังวังชา บวก 1 หากคุณรู้สึกว่าร่างกายโปร่งเบา เคลื่อนไหวได้กระฉับกระเฉงไม่ติดขัด ตลอดจนทำงานหนักได้เต็มที่โดยไม่เหนื่อยง่าย -1 หากคุณรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้ง มีอวัยวะบกพร่อง เป็นเหตุให้เคลื่อนไหวจำกัด หรือกระทั่งขี้เกียจเพียงเพราะเหตุผลตื้นๆ คือร่างกายอ่อนแอ เท่ากับ0หากสุขภาพของคุณอยู่ในระดับพอใช้ได้ ไม่เหนื่อยง่ายเกินไป แต่ก็ไม่เป็นเหตุให้กระตือรือร้นอยากใช้กำลังเยี่ยงนักกีฬา 6. ฐานะ บวก1หากรู้สึกว่าคุณมีอำนาจจับจ่ายใช้สอยตามใจชอบเกินกว่าปัจจัย4มากๆ -1หากคุณอึดอัดกลุ้มใจเกี่ยวกับการเงินที่ลุ่มๆดอนๆ ใช้จ่ายได้แบบกระเบียดกระเสียน หรือกระทั่งเดือดร้อนเรื่องปัจจัย4เท่ากับ0หากรู้สึกตึงๆ ไม่มีสำหรับฟุ่มเฟือย แต่ก็มีรายได้เรื่อยๆ เพียงพอสำหรับซื้อหาปัจจัย4 7. ที่อยู่อาศัย บวก1หากคุณมีบ้านที่น่าอยู่ ชวนให้อยากกลับมามีความสุขที่บ้าน อาศัยอยู่ในบ้านด้วยความปลอดโปร่งโล่งใจเสมอ ไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่ อยู่ในย่านคนรวยหรือคนจนก็ตามที -1หากคุณมีบ้านที่ไม่ชวนให้อยากพักอาศัย ชวนให้อยากออกไปค้างคืนข้างนอก อาศัยอยู่ในบ้านด้วยความฝืนใจเสมอ ไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่ อยู่ในย่านคนรวยหรือคนจนก็ตามที เท่ากับ0หากคุณไม่ถึงกับต้องฝืนใจอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับปลอดโปร่งโล่งใจได้ตลอดเวลา เป็นความรู้สึกเดี๋ยวอยากออก เดี๋ยวอยากเข้า เอาแน่เอานอนไม่ได้ 8. ครู บวก1หากครูที่มีอิทธิพลทางความคิดที่สุดช่วยให้คุณมีความรู้ มีความเข้าใจที่ถูกต้อง สอนให้ขวนขวายหาวิชาใส่ตัว มองโลกในแง่ดี เป็นคนมีศีลธรรม รู้จักเผื่อแผ่ เว้นขาดจากการเบียดเบียนเพื่อนร่วมทุกข์ -1หากครูที่มีอิทธิพลทางความคิดที่สุด บอกความรู้ผิดๆ ทำให้เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน สอนให้รอคนมาป้อนวิชาแบบส่งอ้อยเข้าปากช้าง มองโลกในแง่ร้าย ไม่ต้องสนใจศีลธรรม เห็นแก่ตัว ไม่สนใจว่าทำอะไรแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นแค่ไหน เท่ากับ0หากไม่มีครูที่ทรงอิทธิพลทางความคิดกับคุณ คุณฟังคนโน้นที คนนี้ที แล้วพัฒนาความรู้ ความคิด ความเชื่อ ตลอดจนปักใจเลือกใช้ชีวิตในแบบเบียดเบียน หรือเผื่อแผ่ด้วยตนเอง 9. ความเฉลียวฉลาด บวก1หากคุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจวิชาต่างๆ ตลอดจนกระทั่งพบวิธีแก้ปัญหาด้วยความรวดเร็ว เอาตัวรอดและช่วยคนอื่นได้มาก -1หากคุณเรียนช้าเข้าใจยาก คิดนานและรู้สึกยากลำบากแม้จะให้แก้ปัญหาง่ายๆ เอาตัวรอดเองไม่ได้ต้องพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยแก้ปัญหาเสมอ เท่ากับ0หากคุณเรียนรู้ได้ปานกลาง เข้าใจอะไรอะไรได้พอๆกับเพื่อนรอบข้าง เป็นฝ่ายแก้ปัญหาได้เองบ้าง ต้องเป็นฝ่ายพึ่งพาคนอื่นให้ช่วยแก้ปัญหาให้บ้าง 10. วิธีใช้สติคิดอ่าน บวก1หากคุณมีวิธีคิดที่ดี รู้จักความควรและความไม่ควร ตลอดจนความสามารถยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว ไม่ทำเรื่องชั่วร้ายใส่คนอื่น-1หากคุณมีวิธีคิดแย่ๆ ไม่รู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ตลอดจนปล่อยให้ความรู้สึกนึกคิด ลากคุณลงสู่ห้วงทุกข์โดยไม่จำเป็น รู้สึกเดือดร้อนได้ทั้งที่ไม่มีเรื่องเดือดร้อน และพร้อมจะทำร้ายคนอื่นด้วยกายหรือวาจา เท่ากับ0หากคุณมีวิธีคิดไม่แน่นอน เดี๋ยวลากเข้าสู่มุมอับได้บ้าง เดี๋ยวพาออกจากการหลงป่ามาพบแสงสว่างได้บ้าง อยากเบียดเบียนคนอื่นบ้าง อยากช่วยอนุเคราะห์ให้ใครต่อใครสบายขึ้นบ้าง สมบัติประจำชีวิตแต่ละข้อข้างต้น ล้วนแล้วแต่ก่อแนวโน้มว่าชีวิตของคุณจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ฉะนั้นเมื่อผสมผสานองค์ประกอบของชีวิตเหล่านี้เข้าด้วยกัน ก็ย่อมเป็นประมาณความสุขความทุกข์ที่เกิดประจักษ์กับใจคุณเองแล้วมาทั้งชีวิต เราลองมาสำรวจดูกันคร่าวๆว่าที่ผ่านมาชีวิตนี้ของคุณ คือการตกรางวัลหรือบทลงโทษจากเกมกรรมในชีวิตก่อนกันแน่ -10 ถึง -6 แปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยทุกข์มากที่สุด -5 ถึง -1 แปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยทุกข์มากเอาการ 0 แปลว่าชีวิตนี้คุณครึ่งสุขครึ่งทุกข์ 1 ถึง 5 แปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยสุขเป็นอันมาก 6 ถึง 10 แปลว่าชีวิตนี้คุณเสวยสุขมากที่สุด บุญเป็นที่มาของความสุข ถ้าองค์ประกอบในชีวิตใครสร้างแนวโน้มที่จะทำให้เกิดสุขทางกายทางใจมาก จึงควรกล่าวได้อย่างสมเหตุสมผลว่าเป็นคนมีบุญมาก สำหรับคนที่มีคะแนนต่ำก็อย่าเพิ่งเสียใจ เพราะการที่คุณเป็นหนึ่งในผู้มีสิทธิ์รู้กติกาของเกมกรรมได้ ก็เท่ากับมีทุนเก่า เอื้อให้ชาตินี้พร้อมจะทำคะแนนพิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆที่ไม่เข้าใจเกมกรรมมากนัก คะแนนรวมของคุณยังสะท้อนความจริงที่สำคัญ คือถ้าคุณติดลบมากๆ ก็จำเป็นต้องทำใจนิดหนึ่ง คุณจะต้องเพียรพยายามสร้างคะแนนบวกมากกว่าคนทั่วไป ชีวิตจึงจะดีขึ้นในทางสว่าง คุณต้องข่มใจเป็นอันมากที่จะไม่คิดมีชีวิตที่ดีขึ้นบนทางมืด และหากคุณมีคะแนนติดลบอยู่แล้ว แต่ยังทอดหุยไม่คิดทำชีวิตให้ดีขึ้น ไม่รู้ทางสว่าง ไม่ขวนขวายปีนป่ายขึ้นจากก้นเหว ก็แปลว่าต้องเตรียมใจตกต่ำย่ำแย่ลงไปกว่าเดิมอีก ส่วนคนที่มีคะแนนสูงๆ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณนอนใจได้ คุณเพียงกระหยิ่มใจได้มากกว่าหน่อย ถ้าคิดเอาดี คิดพัฒนาตนเอง ก็ย่อมเป็นเรื่องง่าย ติดขัดอุปสรรคน้อย เพราะคะแนนหนุนหลังจะช่วยส่งเสริมอย่างแข็งแรง แต่ที่สำคัญคือถ้าคุณชะล่าใจคิดว่าทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองแค่ไหนก็ได้ ความชะล่าจะลากจูงพฤติกรรมผิดๆตั้งแต่ผิดเล็กน้อยจนถึงผิดขั้นร้ายแรง สร้างคะแนนลบได้มากกว่าผู้มีทุนต่ำเสียอีก นั่นเพราะคนเราบารมียิ่งมากก็ยิ่งเปิดโอกาสให้ทำชั่วได้ใหญ่โตมโหฬาร เพียงวันเดียวของชีวิตคนบุญหนักศักย์ใหญ่ก็อาจทำคะแนนลบมากมาย เสียจนพยายามทำดี10 ปีก็สร้างแต้มบวกให้เท่ากันไม่ไหว สรุปคือคะแนนในเกมกรรมเป็นของไหลกลับไปกลับมาได้ อย่ามัวเสียใจถ้าคะแนนต่ำ แล้วก็อย่าหลงทะนงถ้าคะแนนสูง กลับมาติดตามรับฟังมีชีวิตที่คิดไม่ถึง ฉบับคู่มือเกมกรรม เขียนโดยดังตฤณ จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ